ในแต่ละวันจะมีรถขนขยะจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่อำเภอฝาง ไชยปราการ และอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ขนขยะในพื้นที่ของตนมายังศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยตามหลักสุขาภิบาลของเทศบาลตำบลเวียงฝาง เพื่อนำเข้าสู่ระบบการกำจัดขยะมูลฝอยแบบครบวงจร โดยขยะที่นำมาแต่ละวันมีประมาณวันละ เจ็ดสิบ ตัน จะถูกคัดแยกตามประเภทของขยะ เพื่อนำไปกำจัดตามประเภทของขยะนั้นๆขยะที่นำเข้ามายังศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยแห่งนี้ ส่วนใหญ่เมื่อผ่านกระบวนการกำจัดตามระบบแล้ว จะสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้เกือบทั้งหมด เช่นถ้าเป็นพวกขยะเปียก พืชผัก ก็จะถูกนำไปหมักทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ จำหน่ายและแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ ถ้าเป็นพวกถุงพลาสติก ก็จะนำไปผ่านกระบวนการล้าง ทำความสะอาด ถ้าถุงมีขนาดใหญ่อยู่ในสภาพดี ก็จะรวบรวมส่งขายให้โรงงานหลอมถ้าเป็นเศษเล็กเศษน้อย ก็จะส่งไปขายทำเป็นขยะเชื้อเพลิงหรือ อาร์ ดี เอฟ เป็นรายได้กลับมายังศูนย์
ขยะทุกทุกส่วนนะฮะทุกชิ้นเนี่ยถือว่าเป็นมีคุณค่าทั้งหมด ส่วนที่ทิ้งลงไปจริงๆเนี่ยก็คือขยะที่เราไม่ไม่สามารถนำมาใช้ได้ ที่เราใช้ได้ทุกวันเนี่ยเรามี อาร์ ดี เอฟ พลาสติกใหม่เราก็สามารถที่จะนำมาใช้เอาไปหล่อหลอมใหม่ได้ ตลอดถึงเศษหมัก พืชผักอะไรที่มันหมักแล้วนะเรามาทำเป็นปุ๋ยได้ เพราะนั้นขยะที่จะเหลือลงบ่อจริงๆเนี่ย เราจะเป็นเป็นขยะที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้ ก็เป็นนิดนิดหน่อยๆ
ศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยตามหลักสุขาภิบาลแห่งนี้ นอกจากจะช่วยแก้ปัญหาขยะตกค้างในพื้นที่ สาม อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่แล้ว ยังช่วยให้คนในพื้นที่มีงานทำ มีรายได้ ไม่ต้องจากบ้านจากภูมิลำเนาไปขายแรงงานที่อื่น
ก็ถือได้ว่าศูนย์ขยะตรงนี้สามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับขยะของสามอำเภอ ที่ ไม่ไม่จำเป็นต้องทิ้งไม่จำเป็นต้อง เอาขยะ อยู่ในพื้นที่ นะครับสามารถที่จะรองรับขยะได้ทั้งสามอำเภอนี้ และประเด็น หนึ่งก็คือ ชุมชนใกล้เคียง เราก็สามารถที่จะให้ โอกาสเขาได้มาใช้แรงงาน ตอนนี้ที่โรงงานศูนย์ขยะเราเนี่ยก็ใช้แรงงานประมาณเจ็ดสิบกว่าคน ซึ่งก็เป็นคนในพื้นที่ ใกล้ชุมชนใกล้ศูนย์ขยะทั้งหมดครับ
ศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยตามหลักสุขาภิบาลของเทศบาลตำบลเวียงฝาง อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ถือเป็นแบบอย่างของการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ สามารถแก้ปัญหาขยะตกค้างในพื้นที่ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทำให้คนในพื้นที่มีงานทำ ที่สำคัญชุมชนกับบ่อขยะสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยไม่เกิดความขัดแย้ง จิรพงษ์อนุวรรณถ่ายภาพ ถนอมศรีแก้วเลิศ ทีมข่าวสวทฝาง รายงาน